คุยกับครูดุษโดยดุษฎีพนมยงค์
ใครคือคนดีมีค่า อาจแค่คนธรรมดาฟ้าส่ง เมื่อเกิดบรรเจิดบรรจง ยืนยงเพราะคุณความดี
ใครคือคนดีคนนั้น สร้างสรรค์พิทักษ์ศักดิ์ศรี เพื่อประชาชีพพร้อมยอมพลี รักเสรีพร้อมสู้ผู้ไทย ใจ ไม่เคยจะหวั่นไหว คลอน มือไม่เคยจะอ่อนล้าลง ตามองไปสู่จุดหมายตรง มุ่งดำรงสู่ประชาธิปไตย เธอไทยนี้ ในหัวใจ หัวใจไทย ปรารถนานำไทยให้รัก สามัคคี หัวใจด้วยสมองสองแขนนำความดี เพื่อแผ่นดินที่นี้ทำรง สมนามไทย
รู้ทุกข์ รู้ธรรมรักถิ่นเสียสละ เพื่อแผ่นดินไว้ชื่อลือไทย
มีอุปสรรคเพียงใด ไม่เคยท้อใจ
ไม่เคยท้อเลย ยังมั่นคง ดังฟ้าเชิดฉาย ดวงตะวัน
ยตรง มุ่งดำรงสู่ประชาธิปไตย เทิดไทยนี้ ในดวงใจ หัวใจไทย ปรารถนา ให้รัก สามัคคี หัวใจด้วยสมองสองแขนนำความดี เพื่อแผ่นดินที่นี้ทำรง สมนามไทย นี่คือนี่คือคนดีคนดีคนที่มีค่า ปรารถนาให้รุ่งเรืองสมดังจริงสุขสมจริงด้วยสมองสองแขนเพื่อแผ่นดิน ฝากความดีพร้อมพลีชีวิต เพื่อเมืองไทย นี่คือนี่คือคนดีคนดีคนที่มีค่า ปรารถนาให้รุ่งเรืองสมดังจริงสุขสมจริงด้วยสมองสองแขนเพื่อแผ่นดิน ฝากความดีพร้อมพลีชีวิต เพื่อเมืองไทย ฝากความดีพร้อมพลีชีวิต เพื่อเมืองไทย เพื่อเมืองไทย
สวัสดีค่ะ ท่านกำลังอยู่กับดิฉันดุษฎีพนมยงค์ในรายการคุยกับครูดุษนะคะ ทุกวันเสาร์เช้าค่ะ เวลาดีๆนะคะ หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาคือ หกโมงเช้าถึง เจ็ดโมงเช้านะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะคะ เอ่อ แล้วก็เป็นวันที่ น่าจะมีอากาศ แจ่มใสแล้วก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ เพราะเมื่อสองวันก่อนนี้ฝนก็หยุดตกแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่า ฝนก็กำลังจะน้อยลงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ท่านเปิดวิทยุคลื่น FM เก้าสิบหกจุดห้า คลื่นแห่งความคิดท่านก็จะได้ พบกับดิฉันนะคะ เสียดายอย่างเดียวค่ะ รายการชื่อว่าคุยกับครูดุษนะคะ แต่ว่าจริงๆครูดุษคุยข้างเดียว ท่านรับฟังอย่างเดียว น่าเสียดายนะคะ ถ้าได้คุยกันก็จะน่าจะกระชับไมตรีแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้มากกว่านี้ เมื่อวานนี้ค่ะ เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ในอดีตของประเทศไทยคือวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เป็นวันชาติมาหลายสิบปีค่ะ ทีนี้มันก็มีข้อความนะคะ ที่เขียน จากผู้ที่ นำการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ ว่า ความเห็นแก่ผู้อื่นเป็นส่วนรวม เกิดมีขึ้นในยุคปฐมกาล ซึ่งมนุษย์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการทำมาหาเลี้ยงชีพ โดยไม่มีการกดขี่เบียดเบียน ระหว่างกัน ต้องต่อสู้ภัยธรรมชาติร่วมกัน ความเป็นอยู่เช่นนี้จึงก่อให้มนุษย์เกิดจิตสำนึกในความรักสังคมค่ะ โดยมิได้ยกเอาความเห็นแก่ตัวเหนือส่วนรวม และไม่มีชนชั้นหรือเชื้อชาติที่จะยกขึ้นเป็นใหญ่ส่วนรวมนะคะ นี่ก็คือหนึ่งในสาระสำคัญ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ก็มีเป้าหมายเพื่อสร้างพลัง แห่งชีวิตนะคะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดส่วนใหญ่ก็มาจาก บุคคลธรรมดาเนี่ยนะคะ เออ มีอีกข้อเขียนหนึ่งค่ะบอกว่าการบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรนี้ เป็นจุดประสงค์ อันใหญ่ยิ่งของ ผู้กระทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะคะ เป้าหมายนะคะเป้าหมายก็ยิ่งใหญ่แต่ว่าประสบผลสำเร็จหรือเปล่าเราจะมาคุยกันตอนนี้เลยค่ะ คือ ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยนะคะ ก็มีการตั้งหลักหกประการ นะคะ ไว้ดังนี้ ถ้าลองฟังดูแล้วหกประการเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราทำได้กี่ประการหรือทำไม่ได้เลยหรือทำได้ทั้งหกประการ ประการที่หนึ่งค่ะจะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลายเช่น เอกราชในทางการเมือง ในทางศาลในทางเศรษฐกิจ ของประเทศไว้ให้มั่นคงท่านก็ลอง ทบทวนดูสิคะว่า เรารักษาความเป็นเอกราชทั้งหลายได้หรือเปล่า ข้อที่สองค่ะ ข้อนี้ก็สำคัญ จะต้องรักษาความปลอดภัยภายในประเทศ ให้การประทุษร้ายต่อกัน ลดน้อยลงให้มากข้อนี้ดิฉันก็ขอพูดยาวหน่อย เปิดโทรทัศน์ เปิดสื่อต่างๆ ทุกวันจะมีข่าวการ ฆ่ากันจะฆ่ากันด้วยหึงหวงชิงทรัพย์ธุรกิจสีเทายาเสพติด หรือเกี่ยวกับความคิดอ่านทางการเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราเนี่ยประทุษร้ายซึ่งกันและกันตลอดเวลาแล้วดิฉันคิดว่า ตามหลักพุทธศาสนานะคะการประทุษร้ายซึ่งกันและกันเนี่ยมันบางทีไม่จำเป็นต้องใช้กำลังกายหรอก ถ้าใจคิดได้กับคนอื่นนั่นก็คือหนึ่งในประทุษร้ายนะคะ ก็ข้อนี้ดิฉันว่าไม่ได้ลดน้อยลง เพิ่มมากขึ้น ข้อที่สามค่ะจะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลใหม่ จะจัดงานให้ราษฎรทุกคนได้ทำและทุกคนต้องมีงานทำจะวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติ ไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยากข้อนี้เห็นชัดๆค่ะตอนนี้กำลัง ฮือฮาว่าจะไม่มีกินแล้วล่ะน้ำมันก็แพง ค่าครองชีพสูงมากรายรับไม่พอกับรายจ่าย จนเกิดเรื่องที่รัฐบาลบอกว่าให้ใช้เตาเศรษฐี เตาเศรษฐีก็คือเตาถ่านนะคะใช่คล้ายๆเตาอั้งโล่ในสมัยโบราณนะนะคะเพราะฉะนั้นก็ เอ่อความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจก็ไม่มี และมียังมีที่เขาเรียกว่า call center ก็มีข่าวอยู่ทุกวันไปหลอกลวงคนโน้นไปหลอกลวงคนนี้เสียเงินไปแล้วก็ มากมายเยอะแยะเลยนะคะ คือ ไม่ได้ ทำให้เกิดความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ ข้อที่สี่ค่ะจะต้องให้ราษฎรมีสิทธิเสมอภาคกัน นะคะที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ท่านถามตัวเองก็แล้วกัน ว่ามีสิทธิเสมอภาคกันไหมไม่เพียงแต่ในประเทศไทยนะ ในสากลโลกด้วย ข้อที่ห้าค่ะจะต้องให้ราษฎรได้มีเสรีภาพ มีความเป็นอิสระเมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลักสี่ประการดังกล่าวข้างต้น คือเสรีภาพจะต้องไม่ขัดกับการรักษาความเป็นเอกราช ความปลอดภัยในประเทศ บำรุงความสุขสมบูรณ์ มีสิทธิเสมอภาค เสรีภาพนี้ต้องไม่ขัดกับสี่ข้อข้างต้นนี้ซึ่ง พูดแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะเช่นว่า คุณไปประทุษร้ายคนอื่นเนี่ยแล้วคุณบอกคุณมีเสรีภาพ ในการที่จะทำอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ ข้อสุดท้ายค่ะ จะต้องให้การศึกษาแก่ราษฎรเต็มที่ ดิฉันได้ยินได้ฟังข่าวอยู่ด้วย ในต่างจังหวัดเนี่ยก็ยังมีชุมชนกลุ่มชนที่ยากจน ไม่มีเงินเรียนหนังสือนะคะเด็กบางคนเรียนถึงปสองปสามก็ต้องออกจากโรงเรียนแล้ว อันนี้ก็คือพูดไปแล้วหลักทั้งหกประการเนี่ย มีพื้นฐานของทุกหลักเนี่ยมาจากสภาพปัญหาเศรษฐกิจและสังคมภายในบ้านเมือง นะคะแล้วเราก็ทำได้มากน้อยเพียงไร ก็ขอให้ท่านผู้ฟังคิดเอาเอง มันก่อนมีคนรุ่นหนุ่มสาวมาสัมภาษณ์ดิฉันดิฉันก็บอกคิดเอาเองและข้อไหนที่เห็นว่า ยังไม่มีหรือทำไม่ได้ก็ต้องช่วยกันให้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนเอ่อเรื่องการศึกษาเนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะคนเราเนี่ยถ้ามีการศึกษาที่ที่ดีแล้วเนี่ย ก็จะเป็นคนมีเหตุผลมีตรรกะ นะคะ คิดอะไรก็จะไปในทางบวกเพราะฉะนั้น หลักหกประการ ของคณะราษฎรเนี่ยก็มุ่งหวังจะให้ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่ นะคะแล้วก็ หาความรู้แม้ว่าจะอายุอย่างน้อยหรือมาก เดี๋ยวนี้ก็มีเหมือนกันนะบางคนอายุแปดสิบแล้วก็เรียนจนถึงระดับปริญญาตรีเพิ่งจบอะไรนี่เป็นส่วนที่ดีนะคะแต่ส่วนที่ไม่ดี น่าจะยังมีอีกมาก เพราะฉะนั้น วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเป็นวันที่สำคัญมากเลยค่ะ ผู้มีจิตเป็นมนุษย์ ประกอบด้วยความเมตตา กรุณาแก่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้ว เมื่อเห็นสภาพชาวนาในชนบทก็ดี เห็นคนยากจน อนาถในเมือง ในพระนครก็ดีก็จะปรากฏ ความแสนเวทนา ขึ้น ในทันใดค่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็ ฟังมาแล้ว วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนซึ่งเคยเป็นวันชาติวันนี้ไม่ใช่วันชาติแต่ก็จะมีเพลง ยี่สิบสี่มิถุนายนมหาศรีสวัสดิ์มาให้ท่านได้รับฟังขอเชิญรับฟังค่ะ
ยี่สิบสี่มิถุนายนมหาศรีสวัสดิ์ ปฐมฤกษ์ของรัฐธรรมนูญของไทยเริ่มระบอบแบบอารยประชาธิปไตยทั่วราษฎรไทยได้สิทธิเสรีสำราญสำเริงบันเทิงเต็มที่เพราะชาติเรามีเอกราชสมบูรณ์ไทยจะคงเป็นไทยด้วยร่วมใจเถิดไทยชโย ชาติประเทศเหมือนชีวา ราชประชาเหมือนร่างกาย ถ้าแม้นว่าชีวิตมาลายร่างกายก็เป็นปฏิกูลพวกเราต้องร่วมรักพิทักษ์ไทยไพบูลย์อีกรัฐธรรมนูญผู้ประเทศของไทยเสียกายเสียชนยอมทนเสียให้เสียชาติประเทศไทยอย่ายอมให้เสียเลยไทยจะคงเป็นไทยด้วยร่วมใจเถิดไทยชโย ไทยจะคงเป็นไทยด้วยร่วมใจเถิดไทยชโย
สำหรับในยุคนั้นนะคะ ก็ทานก๋วยเตี๋ยวกัน เดี๋ยวนี้คนก็เลยยิ่งนิยมทานก๋วยเตี๋ยวกัน แล้วทีนี้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันมาจากภาษาจีน ก็เลยสมัยจอมพลปก็ เลยอยากจะให้มันเป็นไทยๆบ้าง ก็เลยเกิดสูตรผัดไทยขึ้นนะคะ นำเส้นจันทร์มาผัดใส่เต้าหู้ กุ้งแห้งกระเทียมแล้วตอกไข่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกพริกป่นถั่วป่น จัดจานรับประทานพร้อมถั่วงอก ซึ่งถั่วงอกก็เป็นผลผลิตจากนโยบายส่งเสริมให้ประชาชนปลูกกินเอง ของรัฐบาลในยุคนั้นนะคะ ทีนี้ เขาบอกว่าผัดไทยสมัยจอมพลปของแท้ ต้องไม่ใส่เนื้อหมูค่ะ เพราะว่าอาหารที่เป็นเนื้อหมูเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารของจีน แม้ผัดไทยจะแพร่หลายนะคะ เป็นอาหารของชาติในสมัยนั้นเลย แต่ว่าจริงๆแล้ว จอมพลปพิบูลสงครามไม่ได้เป็นคน คิดค้นผัดไทยขึ้นนะคะ คือ เขาพูดว่าอย่างนี้ จากนิตยสารสารคดีนะคะ ฉบับมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยากให้พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวให้ทั่วกัน เพราะก๋วยเตี๋ยวมีประโยชน์ต่อร่างกาย มีรสเปรี้ยวเค็มหวานพร้อม ทำเองได้ในประเทศไทย หากพี่น้องชาวไทยกินก๋วยเตี๋ยวคนละหนึ่งชามทุกวัน วันหนึ่งจะมีคนกินก๋วยเตี๋ยว สิบแปด ล้านชาม สมัยนั้นประชากรไทยมี สิบแปด ล้านคน ตกลงวันหนึ่งค่าก๋วยเตี๋ยวของชาติไทยหนึ่งวัน เท่ากับ เก้าสิบ ล้านสตางค์ เท่ากับ เก้าแสน บาท เป็นจำนวนเงินหมุนเวียนมากพอใช้ เงิน เก้าแสน บาทก็จะไหลสู่ชาวไร่ ชาวนา ชาวทะเลทั่วกัน ไม่ไปตกอยู่ในมือของใครคนใดคนหนึ่ง เพียงคนเดียวนะคะ ก็นี่ก็เป็นเรื่อง เพลง อาหาร และเรื่องวันชาติ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวเอ้ย
ของไทยใช้พืชผล เกิดในไทยรัฐทั้งสิ้น ทรัพย์ในดินหาได้ทั่วไปช่วยซื้อขายให้มั่งมี เพราะไทยเรานี้ ช่วยกัน ตลอดไป มาสิจ้าก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยจ้า ก๋วยเตี๋ยวรสจ้า ก๋วยเตี๋ยวเชิญครับ
ฉันชิมบ้างสิอยากลองแห้งสักชาม
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
มีทั้งแห้งและน้ำ
ไหนเอามาสิอยากลองน้ำสักชาม
ก๋วยเตี๋ยว
เร็วๆ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
ไทยปรุงรสอร่อย สะอาดงาม ขายตามระเบียบดี
ก๋วยเตี๋ยว อร่อยนะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยว
ของไทยใช้พืชผล เกิดในไทยรัฐทั้งสิ้น ทรัพย์ในดิน หาได้ทั่วไปช่วยซื้อขายให้มั่งมี เพราะไทยเรานี้ ช่วยกัน ตลอดไป
ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยว
ตับไส้เนื้อหมูมีทั้งสิ้น เชิญจ้า
ไหนลองต้มยำไม่ใส่พริกสักชาม
โอ้ยต้มยำบ้านไหนไม่ใส่พริก
ก๋วยเตี๋ยว
เร็วๆเดี๋ยวหมดนะจ๊ะ เชิญเชิญเชิญทุกคนมารับประทานก๋วยเตี๋ยวกันครับ
ฉันเคยกินแล้วใช่เจ้านี้อร่อยดี
ก๋วยเตี๋ยว ใครเอาไม่งอกบอกด้วยนะจ๊ะ เอาเลือดด้วยไหมตับสดๆก็มีนะครับ เหลือเส้นเล็กอย่างนี้
อร่อยไหม
เชิญเชิญเชิญสั่งได้ตามความชอบใจ อ้าวคนนั้นว่าไงครับ ไม่เอาเลย ต้มยำไม่ชอบ ใส่งอกเปล่า ก๋วยเตี๋ยว เร็วเร็ว เชิญสั่งได้เลยชามละสาม
เราเพิ่งผ่านวันที่เรียกว่า ครีสมายันค่ะ ครีสมายันเนี่ยนะคะ เอ่อเป็นวันที่กลางวันยาวที่สุดในรอบปี ก็คือ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สามวันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันที่กลางวันยาวที่สุดในรอบปี ประเดี๋ยวเดือนธันวาคม เราก็จะมีวันที่กลางคืนยาวที่สุดในรอบปี วันคริสมายันนะคะ เป็นภาษาอินโดยุโรเปียน หมายถึงสถิตหรือหยุด นะคะ หมายถึงวันที่พระอาทิตย์เนี่ยโคจรไปถึงจุดหยุด หรือจุดสุดทางเหนือ แต่ละวันดวงอาทิตย์จะปรากฏในตำแหน่งต่างกันค่ะ เปลี่ยนตำแหน่งไปประมาณวันละหนึ่งองศา ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมา ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ไปทางเหนือเรื่อยๆ และจะหยุดที่จุดเหนือสุดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน จากนั้นจะค่อยๆเคลื่อนลงมาทางใต้ค่ะ ในวันดังกล่าวดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปทางเหนือ มากที่สุดเลย และตกลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด ก็ทำให้มีช่วงเวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี นับเป็นวันเริ่มต้นฤดูร้อนของประเทศทางซีกโลกเหนือ และเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศทางซีกโลกใต้ คงทราบนะคะประเทศซีกโลกเหนือ เช่นประเทศสแกนดิเนเวียนทั้งหลาย อังกฤษฝรั่งเศสเป็นต้น ส่วนประเทศซีกโลกใต้ก็ออสเตรเลียนิวซีแลนด์เหล่านี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้ประเทศไทยเนี่ยค่ะ ที่ผ่านมา สองสาม วันเนี่ย คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ย เขาคำนวณแล้วนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นเวลาตีห้าห้าสิบเอ็ด เกือบหกโมง ตกลับขอบฟ้าประมาณหกโมงเย็นกับอีกสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ เพราะฉะนั้นรวมเวลาที่พระอาทิตย์ปรากฏอยู่บนท้องฟ้า บ้านเรานะคะ ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ห้าสิบหก นาทีก็ตีซะว่า สิบสาม ชั่วโมงนะคะ นี่หนึ่งปีค่ะ ที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์จะเกิดปรากฏการณ์สำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นตกของดวงอาทิตย์ทั้งหมด สี่ ครั้ง ที่ดิฉันบอกเนี่ยค่ะ วันที่ยาวที่สุดสั้นที่สุด วันคริสมายัน เป็นวันที่กลางวันยาวที่สุด วันเหมายัน เป็นวันที่กลางคืนยาวที่สุด อันนี้ก็ฤดูหนาวแหละ วันวสันตวิสุวัตและวันศาสตรวิสุวัตเป็นวันที่มีช่วงเวลากลางวันและกลางคืน ยาวนานเท่ากันค่ะ ทีนี้ วันที่ชื่อว่าศาสตรวิสุวัตเนี่ย ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่พระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออก แล้วตกลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกพอดีเลยค่ะ ส่งผลให้ช่วงเวลากลางวันยาวนานเท่ากับกลางคืน ทีนี้สำหรับซีกโลกเหนือ ถือเป็นวันเปลี่ยนฤดูเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็จะเข้าสู่ฤดูหนาว ส่วนประเทศซีกโลกใต้ ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ แล้วก็ฤดูร้อน คนที่มี เงินนะคะมีสตางค์ก็เดินทางไปทางขั้วโลกเหนือไปดูพระอาทิตย์เที่ยงคืนไงค่ะ คืออย่างเช่นที่ทางเหนือ ของประเทศนอร์เวย์เนี่ยมีเมืองหลายเมือง ที่พระอาทิตย์เนี่ยตกมาถึงแตะขอบทะเลแล้วก็ขึ้นอีกทีนึง ก็ ดูแล้วก็เป็นความรู้ดีนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิต นี่ก็จบเรื่องราวของคริสต์มายันแล้วนะคะ
คุยกับครูดุษโดยดุษฎีพนมยงค์